อ่าเริ่มเลยพี่หอม
เดี๋ยวพี่ให้แนะนำตัวเองนะคะว่าชื่ออะไรมาจากไหนแล้วก็เรียนโรงเรียนอะไร
ค่ะ
ข้อดีข้อเสียเป็นยังไงจ๊ะ
สวัสดีค่ะ มายทันทารารุ่งเรืองค่ะ ตอนนี้อายุ สิบเจ็ด ปี ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนพระหฤทัยดอนเมืองสายวิทย์คณิต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ค่ะนิสัยส่วนตัวก็จะเป็นคนมั่นใจแบบนี้ค่ะมั่นใจแล้วก็ขี้เล่นยิ้มง่าย แต่ว่าข้อเสียก็จะมีแบบว่าหงุดหงิดง่ายเหมือนกัน เวลาหิวหรือว่าเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็จะหงุดหงิดง่ายค่ะ
จ้ะแล้วก็ พี่อยากจะ ถามว่าในโรงเรียนเราเคยทำกิจกรรมอะไรมาบ้างเอ่ย
กิจกรรมในโรงเรียนก็ถือป้ายกีฬาสีค่ะ ถือป้ายกีฬาสีสามปีป้ายโรงเรียน แล้วก็มีละครเวทีของทางโรงเรียนบ้างวันภาษาไทย ภาษาอังกฤษ แล้วก็วันวิทยาศาสตร์ก็เป็นเดินแบบค่ะ เดินแบบชุดรีไซเคิลค่ะ
จ้ะอยู่โรงเรียนมีคนรู้ไหมว่าเราเป็นดารา
มีค่ะรู้ค่ะ
แฟนคลับเยอะไหมจ๊ะในโรงเรียน
ก็จะเป็นพวกน้องๆ คุณครูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะคอยดู แล้วก็แบบว่าเวลาไปเจอก็จะแบบพี่ไม้พี่ไม้อะไรอย่างงี้
แสดงว่าในโรงเรียนเราก็ popular พอสมควร
ก็มีคนรู้จักค่ะ มีคนรู้จัก
จ้ะแล้วก็ในวงการบันเทิงทำอะไรมาบ้างเอ่ย
ในวงการบันเทิงก็เดินแบบถ่ายแบบแล้วก็ถ่ายละครค่ะ มี ละครพื้นบ้านเรื่องตุ๊กตาทอง ซึ่งกำลัง on air อยู่ตอนนี้ผลงานที่ผ่านมาก็จะมีพระทินวงศ์แล้วก็เทพสังวาลแล้วก็สังทองค่ะ รับบทเป็นรจนา
จ้ะ
ค่ะ
พี่อยากจะให้หนูลองแสดงความสามารถพิเศษ
ค่ะ
สักหนึ่งอย่างอย่างการร้องเพลงก็ได้
อาร้องเพลงนะคะ จริงๆแล้วเป็นคนที่ร้องไม่เพราะแต่ก็พยายาม คนรักกันไม่น่าจะทำได้ลง ความซื่อตรงไม่มีบ้างเลยหรือไร ถึงแม้ วันนี้เราต้องตายจากกันไป จะไม่เสียใจ เท่านี้เล
โอเค
ย ขอบคุณค่ะ
เพราะมากเลยถามนิดหน่อยค่ะ
ค่ะ
ในละครพื้นบ้านของช่องเจ็ดนี้
ค่ะ
นางเอกที่เห็นเรื่องหลังๆมาเนี่ยจะต้องออกไปร้องเพลงอย่างเงี้ยเราได้ไปร้องเพลงกับเขาด้วยหรือเปล่าจ๊ะ
ไปค่ะ ไปมีตามออกตามคอนเสิร์ต
อ๋อก็
แล้วก็จะมีแบบว่างานโชว์ตัวบ้าง
ใช่
ค่ะ
แล้วเขาเคยพาเราไปเรียนร้องเพลงไหมจ๊ะหรือว่าเขายังไงหัดให้เราเลยเราหัด
ไม่เคยค่ะ ไม่เคย ถ้าในละครจะเป็น lip sync
อ่าฮะ
ค่ะ ถ้าเป็นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยจะเป็น lip sync แต่ว่าถ้าเกิดเป็นโชว์ตัวเนี้ยก็จะร้องเอง แต่ว่าก็ไม่เคย ไม่เคยเรียนร้องเพลง
อ๋อแต่ว่าแล้วมันเป็นเสียงของเราเองใช่ไหมคะไม่ต้อง
ไม่ใช่ค่ะ เสียงคนอื่นใช่เสียงเสียงคนอื่นค่ะ
เอาเป็นเสียงคนอื่น แต่เสียงจริงๆก็พอเนอะน่าใช้เสียงจริงๆแล้วก็เดี๋ยวพี่อธิบาย
โอ้ยขอบคุณค่ะ
Classmate ห้าสิบอีกครั้งหนึ่งจากพี่จะค้นหา
ค่ะ
ห้าสิบ สาว ห้าสิบ character ซึ่งจะทำการคัดเลือกซึ่งการคัดเลือกของพี่เนี่ยจะมาจากเลยหนึ่งคือคะแนนจากการบ้าน สิบเปอร์เซ็นต์ คะแนนจากคน
ค่ะ
follow คือคนติดตามเราเป็นเพื่อนอย่างเงี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คะแนนโหวต แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งโหวตเนี่ยจะมามีจากหลายช่องทางในการโหวตไม่ว่าส่ง เอส เอ็ม เอส หรือว่าดาวน์โหลดคลิปหรือว่าส่งมันมีมันมีหลายหลายขั้นตอนซึ่งพี่จะอธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่งเมื่อเซ็นสัญญาแล้วก็รายละเอียดซึ่งสามครั้งนี้มันจะผลักดันให้หนูเป็นสิ คนที่มีคะแนนสูงสุดจะกลายเป็นสิ่งศิลปิน ซึ่งทาง IgniteAsia เนี่ยจะดูแลเรื่องการออกเทปที่ทำเทปที่ประเทศไทย แล้วก็ถ่ายปกเทปที่ประเทศญี่ปุ่น ถ่ายโฆษณาที่ประเทศญี่ปุ่นตรงเนี้ย
ค่ะ
ซึ่งสิ่งที่น้องน้องจะได้รับ แล้วก็สิ่งแรกเลยที่น้องจะได้รับเมื่อเป็น ห้าสิบ สาว Classmate ตรงนี้คือพี่จะให้กล้องดิจิตอลแล้วก็ให้เน็ตบุ๊กซึ่งสองอย่างนี้หนูจะมีไว้ทำอะไร ซึ่งพี่มีความคาดหวังว่าอยากให้หนูทำสามอย่างด้วยกันก็คือ เมื่อได้รับกล้องกับเน็ตบุ๊กมาแล้วคือ หนึ่ง อัพ status วันละห้า status ต่อวัน ไม่ว่าจะเจออะไร กินอะไรที่ไหนไม่อร่อย หรือว่าเลิกกับแฟนวันนี้มีแฟนใหม่ให้อัพขึ้นเป็นข้อความวันละห้า
อ่า ค่ะ
สองคือพี่จะมีการบ้านสัปดาห์ละสามครั้งหรือสองครั้ง ซึ่งการบ้านอาจจะเป็นการบ้านเกี่ยวกับถ่ายรูปในชุดยูนิฟอร์ม ถ่ายรูปในกองถ่าย
อืม
หรือว่าถ่ายคลิปวิดีโอสารภาพความรักที่มีต่อคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างนี้
ค่ะ อ่า
ซึ่ง ส่วนข้อสุดท้ายเนี่ยพี่อยากต้องการให้น้องเนี่ยมาร่วมทำกิจกรรมในทุกวันเสาร์อย่างเช่นการเรียนร้องเพลง การเรียนเดินแบบ แล้วก็การเรียนร้องเพลงการเรียน acting ซึ่งตรงเนี้ยสามข้อตรงเนี้ยคิดว่าเราจะทำได้ไหมถ้าเราได้รับการคัดเลือกแล้ว
ได้ค่ะยินดีค่ะ
น้องน่าจะทำได้ แล้วเสร็จแล้วพี่เนี่ยก็จะคัดเลือกเหลือสิบคนที่ที่บอกไปดังกล่าวค่ะว่าจะทำเทปแล้วก็ร้องเพลงถ่ายเอ็ม
ค่ะ
วี ซึ่งตรงเนี้ยมันจะมีสัญญาแต่ว่าสัญญาเนี่ยเมื่อผ่านสิบคนจะมีเซ็นอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งน้องมายเล่น Facebook บ้างหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่ค่อยได้เล่นค่ะมีแต่ว่าไม่ค่อยได้เล่น
แต่มีเนาะแล้วแล้วถ้าสมมติว่า
มีค่ะ
กิจกรรมเนี่ยในเว็บ Classmate ห้าสิบที่สิ่งที่สามอย่างที่พี่อยากให้ทำเนี่ยมันคือ up status อัพรูปอย่างเงี้ยหนูพอจะมีเวลาเข้าไปเล่นบ้างหรือเปล่าเอ่ย
มีค่ะได้ได้
คิดว่าเล่นได้เนาะเพราะว่าพี่น่ะอยากจะได้น้องที่
ได้ค่ะ
เข้าไปเล่นอินเทอร์เน็ตบ้างเพราะพี่แจกเน็ตบุ๊กให้
อืม
แล้วพี่หนูคิดยังไงเกี่ยวกับอาชีพศิลปินนักร้องนักแสดง
ค่ะ มันเป็นอาชีพที่ดีอะค่ะ เป็นอาชีพที่เอ่อทำรายได้ทำชื่อเสียง ถ้าคุณทำดีก็ดีไป แต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้ดูแลตัวเองไม่ได้แบบว่า คือเหมือนแบบว่าไม่ไม่แคร์คือไม่แคร์คนรอบข้างไม่แคร์คนที่คุณเขาชื่นชอบคุณอะไรอย่างเงี้ยก็เสียไปค่ะ แต่ว่ามันเป็นอาชีพที่ดี
สุดสิ่งสุดท้ายที่พี่อยากให้หนูทำคือ
ค่ะ
ร้องเพลงช้างช้างช้างแล้วก็ทำท่าน่ารักให้กล้องดูหน่อยจ้ะ
โอเคค่ะ เริ่มยังไงล่ะ
เริ่มเลยจ้ะ
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขียวแต่งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว
โอเค คำถามสุดท้ายเลยค่ะ
ค่ะ
อ่า เป็นลูกคนที่เท่าไหร่ของครอบครัวแล้วคุณพ่อคุณแม่ทำอะไรอยู่มีพี่น้องกี่คน
อ่าเป็นลูกคนเดียวค่ะลูกสาวคนเดียวเอ่อคุณพ่อรับราชการค่ะเป็นตำรวจเอ่อส่วนคุณแม่ก็เปิดกิจการส่วนตัวค่ะ
ทำเกี่ยวกับอะไรจ๊ะ
เอ่อเป็นบริษัทรปภค่ะ
อ๋อโอเค ยังไงเดี๋ยวพี่จะรีบกลับ
ค่ะ
feedback กลับให้เร็วที่สุดเพราะพี่เรารีบประกาศวันนี้โอเค
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีมากเลยมาอีกรอบ